เดี๋ยวมันก็ขยับขยับไปดอกกิ้งเอา
ชิมเมี่ยงข่ารอบดึก
ยานเป็นน้องตก
ยิงตักน้ำดู
กับถั่วแห้ง
ตักน้ำดู
ประเด็นแสงประเด็นไอซีแสง
เมี่ยงข่าครับ
ฮัดแบมือกัน
เอาแต่น้ำบ่เอาตอน
เออ แม่แม่แอบบอกว่าฮัดแบมือกันนะน้องบอกว่า
อยากเต็ม
ว้า
เออ
วใช่ล่ะฮะ
เออ
ผักกระโดน
มงพุง
พุ่งกับเปิดก็พุ่งเหนียว
ไปยักเข้าไปทั้งเปิดวงวาง
นี่ใส่ว่าอยู่เถียงนาอยู่ใส่ว่า
จะตกจะตกจะตก ยังลุกขึ้น
อยากลุกกันลุกว่าได้
หิวโหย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 
หิว
อืม
หาเรื่องใต้ออกตก
อ้าว
อร่อยที่สุดคือกล้วย
เนี่ยก็เมียงคา
ว่าต้องมองตามเลย
งาน
แม่จ๋า
อันนี้ผมสมหม้อครับ
แม่ แม่จ๋ายังให้น้องนั่งตัก
อืม
พี่เปียอยากอุ้ม
ขาดองกับกล้วย ครับ เอาล่ะที่เพิ่ง
ต้องอุ้มเอา
อุ้ยเบา
จับน้องดีนะน้องดีเก่งเห็นนี่
มื้อนี้เด้อค่ะ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเอาไปอะไรหมูนี่ แล้วมีหมูนี่แต่โดดหมู
จะหึง
สี่พันสามร้อยสามคน
อ่า
จะ อ่ะดื้อดื้อดื้อ
ที่บอกว่าถอดเสื้อ
ผักกระโดน
ยิ้มนั่นแหละมาหน่อยนะ
นะ ที่ว่ากันถอดเสื้อนะ
อ๋อ
นั่นก็ยิ้มนั่นแหละนั่นนั่นเฮียน้ำลายกับเฮีย
กระโดน กับกล้วย
ยิ้มอีกตั้งหากน้ำลายกับเฮียเพราะใจว่าให้พี่แอมอุ้ม อยากให้พี่แออุ้มดิดินั่นแหละเวลาให้พี่แออุ้มนะหัวสวย
นะครับ
หัวหนักหัวหนักน้องหัวน้องหัว
ยอดอยู่แล้วหนึ่งค่ะ
ตีลังกาซักเดียว
น้องมากพี่แอแม่มันละหัวสวยเห็นน้องแออุ้ม
อืม
เนอะ
ใส่ว่ามึงรู้ใส่เพลงนี่มึงก็เลยอันนี้
แม่
จะเอ๋ มัก
กินก็ทั่วแปบบ่อยู่นี่
อืม ชอบแบบแรกเขากินครับ
มา ครับ กินเมียงแล้วก็ต้องมีเรา นี่ ปลาแดกเข้มข้นนี่ดิ
โอ้ บอกดังขึ้นมา
คือพ่อไทยเอ
นี่
ว่ามีแอร์พ่อบ่
แกจะกินหยังพี่เลยไทย
โอ้ใส่สุดสวยมือนี่ อืม
พักอันนี้
ว่าอ้ายบ่ได้เมาคือหมา
อยากจะซิมหยัง ผมมีน้ำซิมแล้วมาแล้ว มันเผ็ดเด้นี่
เฮ้ยห้ามึงอีกมึง มึงอยู่
มันไปไสบุญ